สำหรับเพื่อนๆที่หาเบอร์นะครับให้กับลูกหลานเหลนโหลนนะครับ เลขที่ให้พลังที่ดีในเรื่องของวัยหัวดีเรียนเก่ง นะครับแล้วก็เลขสอบแข่งขัน เป็นเด็กใจเย็น ผู้ใหญ่เมตตา มีความคิดสร้างสรรค์เจ้าบทเจ้ากลอน แล้วก็มีศิลปะในการออกแบบนะครับ เลขนี้นะครับเหมาะจริงๆเหมาะมากๆสำหรับเบอร์ที่ ใช้ในเรื่องของการสอบแข่งขันสำหรับ เด็กทุกระดับชั้นนะครับรวมไปถึงปริญญาเอกปริญญาโท นะครับเลขแบบนี้ส่งเสริมในเรื่องของสติปัญญาหัวดีเรียนเก่งนะครับก็คือกลุ่มเลข155นะครับ สอบแข่งขันก็เลข39ชื่อเสียงเด่นดังมีความเป็นผู้นำสูงนะครับก็คือเลข91ศิลปะ เจ้าบุตรเจ้ากลอนความคิดสร้างสรรค์ก็คือเลข69แล้วก็เป็นเรื่องของการเงินเทวดาฝากด้วยนะครับ